มาครับมาต่อกันนะครับกับ Shopee Candy นะครับด่านที่577นะครับผม จัดไป ด่านนี้69ไอเทมเยลลี่นะครับที่ต้องการกับ อีก40บล็อกนะครับที่ต้องทำลาย ให้มา21 move นะครับไอเทมเยลลี่หรือ เราเรียกว่าอะไรนะลืมละ เราเรียกว่า รังสีอำมหิตนะครับ รังสีอำมหิตสีม่วง ทำลายบล็อกทึบก่อนนะครับ ทำลายบล็อกทึบไปก่อน ยากที่จะผ่านอีกแล้วนะครับแบบนี้ เรายังไม่ได้เริ่ม การกระจายรังสีเลยนะครับตอนนี้
เหลือเชื่อ
เริ่มกระจายรังสีแล้วครับเหลืออีกไม่กี่มูฟ
เหลือเชื่อ เหลือเชื่อ
จัดแล้วครับ
สุดๆไปเลยอะ ยอด
มูฟสุดท้ายของเรานะครับ จะได้ไหม ติดแค่นิดเดียว ยาวไปนะครับด่านนี้ ยากจริงนะครับ เหมือนจะยากดีกว่า Shopee Candy ด่านที่577นะครับ รอบที่2จัดมา กงจักรหลากสีมาแล้วนะครับ
เลิศอะ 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 สุดยอด
กงจักรหลากสีอีกหนึ่งลูก
ดีงาม
กงจักรหลากสีอีกหนึ่งลูกครับ อลังการงานสร้างครับด่านนี้ จัดสีเขียวไปก่อนดีกว่าครับ หรือเจ้าสีฟ้าดี สีเขียวดีกว่า
ดีงาม
เดี๋ยว8มูฟนะครับ คิดให้หนัก
เหลือเชื่อ
ว้าว
ยอด
5 มูฟสุดท้าย
เลิศอ่ะ
ตอนนี้เราเหลือกระจาย ไอเทมเยลลี่ให้ได้นะครับ
เหลือเชื่อ เลิศอ่ะ สุดยอด
มูฟสุดท้าย แล้วเราก็ผ่านไปได้นะครับด่านนี้ 3 ดาวไหมจัดไปหน่อย
เหลือเชื่อ
ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
สุดยอด
3 ดาวจัดไป
เลิศอ่ะ
อีกนิดเดียวนะครับ 3 ดาว
เลิศอ่ะ
สงสัยจะไม่ถึง 2 ดาวโอเคครับ เจอกันคลิปหน้า